เพิ่มความตื่นเต้นให้เร่าร้อน สวัสดีครับ trainervic กูรูความรักของสาวๆทุกคนนะครับ ฤดูฝนแบบนี้สาวๆชอบทำอะไรครับ สำหรับผมเนี่ยนะฮะฤดูฝนเปรียบเสมือนฤดูรักอ่ามันเป็นฤดูที่โรแมนติกนะครับ เวลาที่ตอนกลางคืนฝนตกพรำๆเสียงฝนตกบรรยากาศเย็นๆหนาวๆเนี่ยไม่มีอะไรดีไปกว่าการกอดกัน หรือการที่เราชวนแฟนเราคนรักของเราเนี่ยเล่นจ้ำจี้ทำการบ้านกัน มันจะเป็นบรรยากาศที่โรแมนติกมากเลย อีกช่วงนึงที่ผมชอบคือตอนไหนรู้ไหมตอนกลางวัน เวลาเราหยุดเนี่ยวันหยุดเสาร์อาทิตย์แล้วเราได้นอนอยู่ด้วยกันใต้ผ้าห่มเนี่ยนะครับแล้วตรงหน้าต่างเราเห็นสายฝนไหลลงมาไหลลงมามีเสียงฝนพรำๆจุบฉับจุบฉับเปาะแปะเปาะแปะโอ้โหแล้วถ้าเราได้ work กันในเวลาแบบนี้นะมันจะเป็นอะไรที่แบบรู้สึกดีรู้สึกโรแมนติกวันนี้ผมเลยมีเรื่องราวของการสร้างความตื่นเต้นให้ลีลารักมาฝากสาวๆกันไหนๆก็เข้าฤดูรักแล้วนะครับเราต้องขยันทำรักกันบ่อยๆนะฮะความตื่นเต้นของผมในที่เนี่ยผมอยากให้สาวๆหาตัวช่วยหาอุปกรณ์เสริมนิดนึงแล้วที่หาได้ง่ายที่สุดทุกบ้านต้องมีในห้องนอนของหลายๆคนต้องมีคืออะไรรู้ป่ะกระจกเงาเออบางคนบอกเอามาทำอะไรคะกระจกเงาในที่นี้นะฮะไม่ว่าจะเป็นกระจกโต๊ะเครื่องแป้งกระจกที่ติดอยู่ที่ตู้เสื้อผ้าหรือถ้าบางคนมีกระจกในห้องแต่งตัวในห้องน้ำอะไรก็ตามที่เป็นกระจกใหญ่ๆแล้วมันสามารถส่องให้เห็นตัวเราทั้งร่างกายได้เนี่ยนะครับเพราะว่ากระจกเนี่ยมันช่วยเพิ่มอรรถรสช่วยสร้างความตื่นเต้นให้คู่รักได้มากมายเลยโดยเฉพาะเวลาที่เรา work กันใครที่มีปัญหาแบบเฮ้ยแฟนชอบดูหนังผู้ใหญ่แฟนติดหนัง เอ วี แฟนที่แบบว่าชอบไปสนใจดูหนังพันนั้นอะเวลาทำกิจกรรมกันเนี่ยการที่ผู้หญิงรู้จักหากระจกเงามาใช้ในขณะที่ทำกิจกรรมเนี่ยมันจะแก้ปัญหาผู้ชายที่ติดหนังผู้ใหญ่ได้นะฮะผู้ชายติดหนัง เอ็กซ์ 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 อย่างเงี้ยนะฮะลองตั้งกระจกเงาไว้ขณะที่ work กันเนี่ยมันจะทำให้ผู้ชายเนี่ยเกิดความรู้สึกว่าเฮ้ยเหมือนกำลังดูหนังแบบนั้นอยู่แต่กลายเป็นว่าเราแสดงกันเองเขาเป็นพระเอกเราเป็นนางเอกโอ้โหอยากได้ลีลาแบบไหนอยากจัดหนักจัดเบาอยากให้มันโรแมนติกอยากให้มันท้าทายจัดได้เลยนะครับแล้วมันจะเพิ่มความตื่นเต้นให้ตัวผู้หญิงเองด้วยตัวผู้ชายก็ตื่นเต้นตัวผู้หญิงก็ตื่นเต้นมีบทความหนึ่งเขียนเกี่ยวกับเรื่องว่าเฮ้ยเวลาผู้หญิงช่วยตัวเองเนี่ยทำยังไงให้ค้นพบตัวเองได้ดีแล้วรู้จักตัวเองได้มากเขาสอนว่าไงรู้ป่ะเขาบอกให้ผู้หญิงเนี่ยนั่งอยู่หน้ากระจกเงาอ่านั่งสามร้อยหกสิบองศาหรือหนึ่งร้อยแปดสิบองศาเนี่ยนะฮะให้มันอ้าซ่าอยู่หน้ากระจกเงาแล้วคุณจะเห็นว่าของคุณเป็นยังไงหน้าตามันเป็นยังไงแล้วเวลาคุณใช้มือสัมผัสไปเนี่ยคุณจะรู้เรียนรู้จากตัวเองว่าเออนิ้วเราพอมันไปแตะถูกตรงนี้เราจะรู้สึกแบบนี้นะเฮ้ยพอเรา ใส่เข้าไปหน่อยนึงมันรู้สึกอย่างนี้นะพอเราสะบัดนิ้วขึ้นลงซ้ายขวามันรู้สึกอย่างนั้นอย่างนี้นะเราจะเห็นภาพประกอบไปด้วยมันเป็นการเรียนรู้สำหรับผู้หญิงที่ innocent สำหรับผู้หญิงที่แบบว่าไม่รู้จักตัวเองดีพอนะครับทำไมผู้หญิงจะต้องรู้จักตัวเองดีพอเพราะว่าเวลาคุณมีกิจกรรมกับผู้ชายหรือเวลาคุณทำรักกับแฟนคุณเนี่ยนะฮะคุณจะได้รู้ว่าเออมันต้องโดนตรงไหนนะมันต้องจับตรงไหนนะที่จะทำให้ตัวคุณเองเนี่ยสนุกเกิดความรู้สึกที่ดีเกิดความเซลแล้วก็นำพาไปจนตัวคุณเองเนี่ยถึงจุดสุดยอดได้ที่สำคัญเลยคือมันตื่นเต้นนานๆทำทีอะตื่นเต้นไม่ต้องว่าทำทุกครั้งนะเดี๋ยวโค้ชสอนต้องอยู่หน้ากระจกต้องส่องกระจกทำทุกครั้งเลยเป็นนกหงส์หยกเป็นนกแก้วนกขุนทองเลยไม่จำเป็นนานๆทำทีอะไรก็ตามที่นานๆทำทีหรืออะไรก็ตามที่เราไม่เคยทำแล้วเราลองทำเนี่ยมันจะสร้างความรู้สึกตื่นเต้นใจสั่นใจสั่นรู้สึกแบบโอ้โหผู้ชายก็ตื่นเต้นตัวเราก็ตื่นเต้นนะครับท่าไหนบ้างที่ควรทำเวลาเราอยู่หน้ากระจกวันนี้ผมมีมาฝากสามท่านะครับผมเอามาจากคอร์สออนไลน์ที่ชื่อว่า Best Extreme ท่าดีทีเด็ดนะฮะในคอร์สนี้ชื่อมันตรงตัวอยู่แล้วท่าดีทีเด็ดถ้าเราเป็นผู้หญิงที่เรามีท่วงท่าลีลาที่ดีเนี่ยผู้ชายก็จะรู้สึกเลยว่าผู้หญิงคนนี้มีทีเด็ดดังนั้นถ้าใครที่อยากเป็นผู้หญิงที่มีทีเด็ดเนี่ยให้ทักมาหาผมเลยที่ ไลน์ แอท เทรนเนอร์วิก ด้านล่างนี้บอกว่าอยากเรียนคอร์สออนไลน์ Best Extreme ท่าดีทีเด็ดมาถึงท่าแรกที่ผมเอามาจากท่าดีทีเด็ดเนี่ยเรามีกระจกเงาอยู่ข้างหน้าใช่ไหมแล้วเราก็หันหน้าเข้าหากระจกอันนี้นะผมอยากจะให้คุณใช้ท่าอยู่บนแบบมีตัวช่วยเช่นให้ผู้ชายนั่งอยู่บนเก้าอี้ อ่าเสร็จแล้วคุณนั่งตักโดยที่คุณคุณเนี่ยสมมติผมเป็นผู้ชายอยู่อย่างนี้ใช่ไหมคุณก็ถอยหลังมานั่งตักเขาตอนนี้ทั้งสองคนจะหันหน้ามองไปที่กระจกเงาอ่ะสิ่งที่เห็นคืออะไรผู้หญิงก็จะเห็นตัวเองผู้ชายก็จะเห็นคุณชัดเจนเลยไม่ว่าจะเป็นข้างบนข้างล่างไม่ว่าจะเป็นอะไรที่มันกำลังทำงาน work กันอยู่เนี่ยนะฮะทั้งเราและเขาจะเห็นได้ชัดเจนแล้วคุณจะดูเลยว่าคุณเกิดมาคุณไม่เคยเห็นตัวคุณเองเซ็กซี่เท่านี้มาก่อนแล้วที่สำคัญนะเราเห็นตัวเราเองเซ็กซี่ใช่ป่ะผู้ชายที่เขานั่งอยู่ข้างหลังเราเนี่ยที่เขาเอาเรานั่งตักอยู่เนี่ยเขามองเข้าไปในกระจกเงาเขาก็จะเห็นความเซ็กซี่ของตัวคุณแล้วอีกอย่างหนึ่งที่ดีที่สุดเลยคือมันทำให้ผู้หญิงเนี่ยถึงจุดสุดยอดได้ง่ายขึ้นนะครับนำพาคุณไปให้คุณฟินฟินฟินได้ง่ายได้ก่อนผู้ชายแล้วสามารถคุม control ผู้ชายได้ด้วยนะฮะอันนี้คือท่าที่หนึ่งที่เอามาจาก Bed Extreme นะครับท่าที่สองเหมือนเดิมเอากระจกตั้งไว้อาจจะเป็นกระจกบานเล็กก็ได้นะหรือบานใหญ่แล้วแต่เท่าที่บ้านเรามีเสร็จแล้วเรา work กันบนเตียงนะให้คุณนอนตะแคงอยู่ด้านหน้าผู้ชายและผู้ชายนอนตะแคงอยู่ด้านหลังคุณอ่าอันนี้ก็จะคล้ายๆเมื่อกี้แทนที่เราจะนั่งเราเปลี่ยนเป็นนอนตะแคงหันหน้าเข้ากระจกทั้งสองคนใช่ไหมอ่าคุณก็จะมองเห็นตัวคุณเองเป็นโรสไททานิกนอนตะแคงอุ้ยเซ็กซี่เหลือเกินผู้ชายที่อยู่ด้านหลังเนี่ยเขาสามารถโอบกอดคุณได้เขาสามารถขยับได้อย่างสนุกสนานเขาสามารถเล่นหน้าอกคุณได้แล้วคุณสามารถหันไปจูบปากเขาได้ด้วยนะครับ เป็นภาพที่แบบโรแมนติก เป็นภาพสวยงาม เป็นภาพรักที่น่าจดจำนะฮะ อันนี้ก็เอามาแนะนำไว้นะครับ อยากจะรู้ว่าท่าทางเป็นยังไงเดี๋ยว เดี๋ยวติดต่อมาเรียนในคอร์ส Best Extreme จะมีรูปประกอบให้ดูนะครับ สุดท้ายเป็นท่าที่ง่ายที่สุด แล้วเป็นท่าที่ทั้งผู้หญิงผู้ชายได้ออกแรงได้ใส่พละกำลังมากที่สุด ท่านี้ burn แคลอรี่ได้ดีมากนะฮะ ก็คือท่าที่คุณยืนอยู่หน้ากระจกเลย เอามือเกาะผนังเลย เออ เห็นให้มันใกล้ชิดไปเลย ผู้ชายอยู่ข้างหลัง อ่า ทุกท่าสังเกตไหมทุกท่าที่ใช้กระจกเงาเป็นตัวช่วยเนี่ยมักจะเป็นท่าที่ถ้าผมเลือกมาแนะนำนะเป็นท่าที่ผู้หญิงอยู่ข้างหน้า แล้วผู้ชายอยู่ข้างหลัง เพราะอะไรเพราะผู้หญิงเนี่ยจะได้มองเห็นอย่างที่ผมบอกในตอนต้น คุณจะได้มองเห็นจุดด้อย จุดเปลี่ยน จุดที่คุณควรพัฒนา หรือจุดไหนก็ตามที่เวลาเออทำอยู่กันในลักษณะนี้ในท่าทางนี้ เรารู้สึกดี เรารู้สึกเสียว ผู้ชายรู้สึกดี ผู้ชายชอบอ่ะอันนี้มันเป็นการที่เราได้ฝึกการเรียนรู้และนำไปปรับใช้ในชีวิตนะฮะอยากเป็นผู้หญิงที่มีทีเด็ด อยากเป็นผู้หญิงที่เก่งในเรื่องนี้ อยากเป็นผู้หญิงที่ทำให้ผู้ชายติดใจหลงไหลไปไหนไม่รอด อย่าลืมทักมา ไลน์ แอท เทรนเนอร์วิก นะครับ บอกว่าอยากเรียนคอร์สออนไลน์ Best Extreme ท่าดีทีเด็ด แล้วเจอกันครับ